สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนฤมลชัยวุฒิ
สวัสดีค่ะ
รหัส 621128026 ค่ะ
ดิฉันนางสาววรรณวิสา ศรีมงคล รหัส 621128040 ค่ะ
พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย คณะครุศาสตร์สาขาชีววิทยาค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอสื่อสิ่งประดิษฐ์ DIY เกี่ยวกับระบบหายใจค่ะ การหายใจนะคะคือการแลกเปลี่ยนก๊าซระหว่างสิ่งแวดล้อมและอวัยวะที่ใช้ภายในค่ะ เพื่อนำก๊าซออกซิเจนมาใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึมค่ะ เรียกว่าการหายใจระดับเซลล์ และการกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายค่ะ อวัยวะที่ใช้หายใจของสัตว์นะคะ ได้แก่ 1. ผิวหนังลำตัวค่ะ สามารถแลกเปลี่ยนก๊าซผ่านผิวหนังลำตัวได้โดยตรงค่ะ พบในไฮดรา ไนดาเรีย แล้วก็ฟองน้ำค่ะ 2. เหงือกนะคะ มีลักษณะเป็นเส้นเรียงคล้ายขนนก มีหลอดเลือดฝอยจำนวนมากหล่อเลี้ยงค่ะ แบ่งได้ออกเป็น 2 ชนิดนะคะ คือ 1. เหงือกภายนอกพบในไส้เดือนทะเล ดาวทะเล แล้วก็เหงือกภายในนะคะ พบในปลาและกุ้งค่ะ 3 นะคะ ท่อลม ท่อลมมีรูเปิดด้านนอกลำตัว เรียกว่าช่องหายใจ เป็นท่อทางผ่านอากาศ มีการแลกเปลี่ยนก๊าซบริเวณท่อลมฝอย เป็นท่อเล็กๆแตกแขนงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย พบในแมลง ตะขาบและกิ้งกือค่ะ 4 นะคะ ปอด ปอดมีลักษณะเป็นถุง เป็นอวัยวะอยู่ภายในร่างกาย พบในหอยทากและสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังค่ะ ระบบหายใจของคนนะคะ ระบบหายใจของคนจะประกอบด้วยโพรงจมูก คอหอย หลอดลม ขั้วปอด แขนงปอด และถุงลมค่ะ สร้างของปอดนะคะ ปอดจะมีสองข้างอยู่ในช่องอกค่ะ ปอดนะคะ ข้างขวาจะมีขนาดใหญ่กว่าข้างซ้ายเล็กน้อย แล้วก็ปอดข้างขวานะคะ จะมี3พูและปอดข้างซ้ายจะมี2พูค่ะ
การหายใจเข้านะคะ การหายใจเข้ากระบังลมจะเลื่อนต่ำลง กระดูกซี่โครงจะเลื่อนสูงขึ้นค่ะ ทำให้ปริมาณช่องอก เพิ่มขึ้น ความดันอากาศบริเวณรอบๆปอดลดต่ำกว่าอากาศภายนอกค่ะ อากาศภายนอกจึงเลื่อนเข้าสู่จมูกหลอดลม และไปยังถุงลมปอดค่ะ การหายใจออกค่ะ การหายใจออกนะคะ กระบังลมจะเลื่อนสูงขึ้น กระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลงค่ะ ทำให้ปริมาณช่องอกลดน้อยลง ความดันอากาศภายในบริเวณรอบๆปอดสูงกว่าอากาศภายนอกค่ะ อากาศภายในถุงลมปอดจึงเคลื่อนที่จากถุงลมปอดไปสู่หลอดลมและทางจมูกค่ะ สิ่งที่เป็นอันตรายต่อระบบหายใจนะคะ 1. ฝุ่นละอองค่ะ 2. สารตะกั่ว 3. แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ 4. แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ 5. แก๊สออกไซด์ของไนโตรเจนค่ะ 6. แก๊สโอโซน 7. สารอินทรีย์ที่ระเหยง่ายค่ะ ความผิดปกติของระบบทางเดินหายใจและปอดนะคะ 1. โรคปอดบวม เกิดจากการติดเชื้อทำให้เกิดการอักเสบ และทำให้ประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยนแก๊สลดลงค่ะ 2. ถุงลมโป่งพอง เกิดจากการสูดดมควันพิษ เช่น ควันบุหรี่ ทำให้หลอดเลือดฝอยบริเวณถุงลมถูกทำลายค่ะ 3. มะเร็งปอด เป็นเหตุทำให้เซลล์ในปอดเกิดความผิดปกติค่ะ วิธีการปฏิบัติตนเพื่อดูแลอวัยวะภายในระบบหายใจนะคะ 1. พยายามอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ เพื่อให้ปอดได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอค่ะ 2. ไม่สวมเสื้อผ้าหรือเข็มขัดที่รัดตึง เพราะจะทำให้ปอดขยายตัวไม่สะดวกค่ะ
3นะคะ สวมเสื้อผ้าให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะ ในขณะที่มีอากาศเย็นค่ะ 4นะคะ ไม่สูบบุหรี่และไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยที่มีไข้หวัดหรือวัณโรคนะคะ เพราะว่าปอดอาจจะติดเชื้อได้ 5นะคะ ควรออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอค่ะ ปรากฏการณ์และโรคที่เกี่ยวกับระบบหายใจนะคะ 1. การสะอึกค่ะ การสะอึกนะคะ เกิดจากการทำงานที่ไม่สัมพันธ์กันระหว่างกล้ามเนื้อยึดซี่โครงและกล้ามเนื้อกระบังลมค่ะ 2นะคะ คือการหาวค่ะ การหาวนะคะ เกิดขึ้นเพื่อขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีในเลือดมากออกจากร่างกายค่ะ
ต่อไปนะคะเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสื่อสิ่งประดิษฐ์ DIY ของเรากันเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะ และนี่ก็คือสื่อสิ่งประดิษฐ์ DIY ของพวกเรานะคะ
ค่ะ สื่อนี่นะคะเป็นการจำลองโครงสร้างภายในนะคะของระบบหายใจแล้วก็เป็นการหายใจเบื้องต้นค่ะ
การใช้สื่อ DIY ของพวกเรานะคะก็คือโดยการบีบขวดค่ะ ในขวดนะคะจะเปรียบเสมือนแก๊สออกซิเจนที่อยู่ภายในอากาศค่ะ ผ่านเข้าไปยังจมูก กล่องเสียง หลอดลม และขั้วปอดค่ะ ไปยังแขนงปอดและส่งต่อไปยังปอดทั้งสองข้างค่ะ การหายใจเข้านะคะ กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัว และกล้ามเนื้อยึดซี่โครงกระดูก ดึงกระดูกซี่โครงให้ยกตัวขึ้นค่ะ ปริมาณของช่องอกที่เพิ่มขึ้นทำให้ความดันในช่องอกลดลง ส่งผลให้อากาศภายนอกเคลื่อนเข้าสู่ปอดค่ะ ส่วนการหายใจออกนะคะ อากาศจะวนกลับไปทางเดิมจากทางที่เข้ามาค่ะ การหายใจออกกล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัวจะยกสูงขึ้น เป็นจังหวะเดียวกับกระดูกซี่โครงลดต่ำลง ทำให้ปริมาณช่องอกลดลง ความดันเพิ่มขึ้น มากกว่าความดันของอากาศภายนอกค่ะ อากาศจึงเคลื่อนที่ออกจากปอดค่ะ
อีกหนึ่งวิธีการใช้สื่อของพวกเรานะคะ ก็คือเราจะมีบัตรคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะที่สำคัญต่อการหายใจ ให้นำบัตรคำศัพท์เหล่านี้มาติดบนบอร์ดให้ถูกต้อง เป็นกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ อยากจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจ หรือเนื้อหาชีวะต่างๆ ของพวกเรานักศึกษาวิชาเอกชีววิทยา ก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ KruChiwa Channel ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากพวกเราผิดพลาดประการใดนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง KruChiwa Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ